KFC ที่ไทยอร่อยกว่าที่อื่นค่ะ สาวสิงคโปร์รีวิวจนเป็นไวรัลนะคะ ฝรั่งยังอิจฉาอยากจะให้มีที่อเมริกาบ้างค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าไก่ทอด KFC เนี่ยขายอยู่ทั่วโลกแล้วค่ะ แต่ว่าชาวต่างชาติหลายคนนะคะเขาคอนเฟิร์มมาค่ะว่าที่ไทยนี่แหละทำถึงสุดๆค่ะ แถมยังมีเมนูแปลกๆที่เรียกว่าเป็น Thailand Only เลยค่ะ ซึ่งที่ช่องของ YouTube Dance Bacon นะคะ เธอเป็นยูทูบเบอร์นะที่ใครๆเรียกเธอว่าเบคอนค่ะ เป็นสาวชาวสิงคโปร์ค่ะ ที่มักจะทำคอนเทนต์รีวิวเรื่องอาหารการกินในประเทศต่างๆ เพื่อเปิดประสบการณ์หลากหลายประเทศนะคะ มีผู้ติดตามเธอมากกว่า 3 ล้านคนค่ะ แล้วเธอก็เข้ามาที่ประเทศไทย มารีวิวไก่ทอด KFC ในเมืองไทยค่ะ หัวข้อของคลิปนี้นะคะ เธอก็พาดหัวไว้ตรงๆเลยว่ากิน KFC ในประเทศไทยนะคะ ในคลิปเนี่ยก็ดูเหมือนจะมากันทั้งหมด 2 คนค่ะ แล้วก็รีวิวตั้งแต่ขั้นตอนต่างๆนะคะ ตั้งแต่เลือกอาหารจ่ายตังค์นะ เป็นแบบบริการตัวเองค่ะ ทั้งขั้นตอนการกดน้ำอัดลมนะคะ หรือจะเป็นการสั่งเมนูต่างๆ อาทิยำไก่แซ่บ นักเก็ตไก่ทอด โดนัทกุ้งนะคะ แต่ว่าที่น่ากินมากๆก็คือ ตอนที่เธอรีวิวเนี่ยแหละค่ะ ไก่ทอดเนี่ย เธอก็ฉีกไก่ออกมาส่วนหนึ่งเนาะ ไก่ทอด KFC นะคะ เธอบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยไม่เหมือนกับที่สิงคโปร์เลย ไม่เหมือนกับที่บ้านของเธอนะคะ แป้งที่หุ้มไก่เนี่ยของที่นี่เนี่ยมันมีความบางกรอบมากกว่า ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาชอบของที่ประเทศไทยมากกว่าค่ะ แล้วก็ยังชมว่าคุณภาพไก่ในประเทศไทยเนี่ยสดกว่าทุกที่ที่เธอเคยกินมาเลยค่ะ เวลากัดเนี่ยก็จะชุ่มฉ่ำแล้วก็อร่อยมากๆทำให้เธอเนี่ยชอบมากๆค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะคลิปนี้เนี่ยมีคนเข้ามาชมเยอะมากค่ะ 1.5 ล้านวิวเลยทีเดียวนะคะ แล้วคอมเมนต์ค่ะ เราพาไปส่องคอมเมนต์กันนะคะ ว่าใครเขาว่ายังไงกันบ้างนะคะ เกี่ยวกับ KFC ในเมืองไทยนะคะ คอมเมนต์ที่ 1 บอกว่าเท่าที่ผมดูยูทูบเบอร์มา ผมชอบคลิปนี้มากที่สุดเลย ชอบดูคลิปอาหารจากหลาย ๆ ที่ แล้วก็ดูปฏิกิริยาของภรรยาเมื่อเธอได้กินเนี่ย เธอน่ารักมาก ภรรยานี่ก็คือผู้หญิงในคลิปเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเธอน่ารักมาก ๆ วิดีโอของคุณเนี่ยมันยอดเยี่ยมมาก ซึ่งโดนัทกุ้งดูอร่อยมากๆเลย แล้วมันควรที่จะต้องมีใน KFC ที่อเมริกาบ้างนะ คอมเมนต์ที่ 2 ค่ะบอกว่าดูเหมือนว่า KFC ในประเทศไทยเนี่ยมันจะแปลกใหม่กว่าร้านฟาสต์ฟู้ดของ KFC ประเทศอื่นๆ มากเลยนะ ร้านฟาสต์ฟู้ดสัญชาติอเมริกันในประเทศแถบเอเชียเนี่ยมักจะมีเมนูที่มันหลากหลายกว่าโดยทั่วไปเลย ซึ่งคอมเมนต์นี้นะคะก็มีคนเข้ามากดถูกใจค่ะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลย มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าฟาสต์ฟู้ดในต่างแดนเนี่ยดูดีแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากกว่าในอเมริกาซะอีก มีคนเข้ามานะคะบอกว่าฉันเห็นด้วยนะว่าเมนูฟาสต์ฟู้ดสไตล์ตะวันตกในเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่มันแปลกตานะ แต่ว่าคุณน่ะจะไม่มีทางรู้เลยว่า KFC ในเอเชียเนี่ยรสชาติแย่จะตายมันแย่ขนาดไหนก็พอๆกับพิซซ่าฮัทกับโดมิโนนั่นแหละ แล้วไก่เนี่ยไก่ท้องถิ่นเนี่ยมันมีรสชาติดีกว่าฟาสต์ฟู้ดอเมริกันเวอร์ชันเอเชีย ฉันคิดว่ามันอาจจะมาจากพวกน้ำมันน้ำปรุงนะคะ เครื่องปรุงอะไรต่างๆที่เขาใช้เนี่ยแหละ ซึ่งมันทำให้มีรสชาติแย่มากอันนี้เขาก็มาคอมเมนต์ประมาณว่ามันไม่เหมือนกับที่อเมริกาเนาะมันแบบผิดแผกแปลกลิ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมีคนเข้ามานะคะบอกว่าฉันไม่มีประสบการณ์กับร้านฟาสต์ฟู้ดในอเมริกาเลย ฉันก็เคยได้ยินมาบ้างนะ ซึ่งเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร้านพวกนี้มันแย่นะ โดยเฉพาะร้านใหญ่ๆที่มันมีเฟรนช์ฟรายเนี่ยในต่างประเทศ ซึ่งเคยไปกินร้านใหญ่ๆในยุโรปมาหมดแล้ว แล้วมันก็แย่สุดๆ เมื่อเทียบกับที่ไทย แถมยังมีตัวเลือกให้น้อยกว่าอีกด้วยนี่เขาชมในประเทศไทยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าในเอเชียเนี่ยมันก็เหมือนกับขยะชัดๆนั่นแหละ น่ารังเกียจ พวกเขาอ่ะไม่ได้ใช้เนื้อสดด้วยซ้ำ เนื้อของ KFC ในวิดีโอเนี้ยมันดูเก่าอยู่เลย คุณผู้ชมดูเก่าตรงไหน ไม่เห็นจะเก่าอะไรเลย มันก็ดูสดดีนะ ร้านอาหารในเอเชียที่อร่อยเนี่ยแหมมันก็มาจากอเมริกาทั้งนั้นแหละฉันรู้แล้วว่าเขาคงจะเป็นอเมริกันนั่นเองนะที่มาคอมเมนต์นี้เขาก็ยกตัวอย่างเลยนะ บอกว่าอย่างเช่น Hooters Taco Bell แล้วก็ Popeyes Domino's Pizza Hut KFC ส่วนอาหารเอเชียจริงๆอ่ะแย่จะตายแย่ทั้งหมดเลยแต่ทีนี้ก็มีคนมาแย้งให้ค่ะมาแก้ต่างให้บอกว่าแหมถ้าจะเปรียบเทียบให้ยุติธรรม KFC ในอเมริกากับ KFC ในไทยเนี่ยนะ KFC ในอเมริกาพูดได้เต็มปากเลยแหละว่าเป็นขยะ ฉันน่ะเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในอเมริกานะ แล้วก็คิดว่าฉันกินไก่มาทั้งสองแบบอะมากพอๆกันเลยทั้งที่อเมริกาทั้งที่ไทยเนาะแล้วถ้าจะเปรียบเทียบกับไก่ท้องถิ่นแล้วเนี่ยนะในท้องถิ่นเนี่ยรสชาติมันเป็นท้องถิ่นอยู่แล้ว แน่นอนว่ามันก็จะถูกปากคนประเทศนั้นๆมากกว่านั่นแหละ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะบอกว่าฉันชอบอาหารไทยนะ ที่มันดูแบบเป็นถ้วยไอไก่วิงแซบนั่นนะคะ ที่มีข้าวด้วยอ่ะฉันชอบอาหารไทยนะที่เอามาผสมผสานใน KFC เนี่ยมันดูแปลกใหม่ จนทำให้คุณอยากจะเดินทางไปสัมผัสประสบการณ์นั้นเลยล่ะ